กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสมองสุบอลน้องมือเอกกับว่าพอๆกับซองสาวเส้นเก่าเส้นเคยอันนี้ก็คือจากซองซองฮัสดีท่องที่พ่อปั๊ดน้องพี่น้องก็บยายสัวว่ามันเงาด้วยพี่น้องนัดบึงมาจากเฟซบุ๊กเนาะมันก็เลยยาหนิดนึงเดี๋ยวนัดปรับปรุงได้นัดสะเอาซื้อสั่งซื้อว่าฮัส์สาวลาวหนูจ้ะนี่ก็ส่องออนสาวลาวบ้านหน้าคือเก่าเนาะแต่ว่ามือนี้ออนมีคำว่าแบบ พี่นอ้องพ่นถ้าม,มาทำงานห,างหน่อว่าเจ้าหน,ยนายหเฮาน่ะดีจริงบอหรือว่าวมโมบอหรือว่ามาขีตัวขีโมประมาณนี้ <บา S 2> นอกอ้ <มะ S 2> อนกันอยากมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับรู้ไปน้ากันนอกว่าเฮาเจอเจ้าน้ยใจดีจริงบอหรือว่าเขาเว่าเครเว้าขีตัวเ,<น>เออ <มะ S 2> ประมาณน <มะ S 1> ั้นเนาน้ามาดีบ่จากที่ว่ามาอยู่ปีนึงกับบูมีประสบการที่ว่ามาทะเลาะกันรุนแรงบ่มี่เนาะเจ้าน้าด้วยเจ้าหนาะ พี่น่อนจะได้ขอ่อยน่เราเป็นคนซื่อๆเราบ่คอยส่นใจจะ,จะเห็ุข้อเพียงแต่จะเหตุนาทีห้องเจ้าให้เต็มที่กับห้องเจ้าจะเฮตุในหนาทีห้องเจ้าพ่อข่อยบ่เกียวข่อยบบกาวโบกลาวกายงานห้องเจ้าจะดนดายข่อยนน่ิเป็นประมาณนี้ กับเข่ากับเพลินสีเป็นคนกินง่ายๆจังได้ก็ได้โมเมนต์ง่ายๆจังได้ก็ได้ห้ามใส่พีชงะห้ามใส่นู่นนี่มันโมเมนก็คือยังไงคือแบบเจ้าเฮ็ดยังเจ้ากระเฮ็ดไปอยกินได้เออคือแบบว่าก็เจ้าฮอเฮ็ดยังมาคือว่าเพลินกินได้เบิดเพลินโบ้เคยตีโบ้เคยเตียนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถามว่าเพลินดีซัมได้ดีแนวใดีโอ้ดีกับเปียบเสมือนแง่พี่น้องฮะเน้อง เอมึงเป็นแบบโผล่โน่นเอแบบคือว่าเทียบเสมือนมาเฮาไปอยู่กับญาติพี่น้องเฮาที่ซื้อเมนเหมือนแบบว่าญาติญาติแบบว่าทั้งพอทั้งแม่ก็ว่าได้เออประมาณนั้นเนาะคือแบบว่าอยู่เฮือนเราเนี่คือบ่มีหยังแบบว่ามาเดือดร้อนกระทบกระทั่ง เลยได้เผลอเลยเนาะไม่ได้มีปัญหาทางบ้านแหละเขามาแบบว่าลุมเราเข้าเป็นบางเถือบางข้าวเนาะทุกคนกับมีปัญหาเพื่อนเนี่ห้องนัดกับเขามาไล่ไล่นายก็เรี่ยวเคยบอาอะไรพี่เคยว่าไอ้ฟังนะนายก็เที่ยวไปห้องนัดนายก็สือก็เสาเพิ่งกับเขาว่านัดเป็นยังคือเขียนนี่เนี่ยนายไหนเขียนมีแต่ปัญหาทางบ้านเรื่องงานนี่นายบ่มีปัญหาเลยเพราะว่านายไหนอยู่ก็เอามามีแต่หน้าที่ดูแลเอามา นี่คือความดีเพิ่อนที่เฮายุ้งเพื่อนมาเฮาได้สัมพาร์้เบิึ่งบางคนก็บอกว่าเขาอาจจะล่องใจบออันนี้การล่องใจโบแมนโบแมนโบแมนมาล่องใจได้พี่เนาะคนเป็นแน่นีเนาะนาดมา่ยู่กก็เพิ่นนาทเปิดเพิ่นน้ำเพิินอ่ะสองเทือเทือละสี่หมื่นนัทนะเปิดเทือนั่นกับสี่หมื่นเธอมาหลอดแท้กับสี่หมื่นเพราะว่านาสิพักเงินคือเมื่อบานเทือ่ล่ะหมดละหาสมือ นัสิเบอร์ก็แน่นคะแนนก็คือจิตใจเล่าที่ว่ากะกะที่จะให้เฮาเบิร์เนาะจ่ายที่เฮาเคยอยู่มาที่อื่นเขากตสิบกว่าให้เฮาเบิร์ไร้ปันนี้สูงทุดก็คือสองหมื่นบาทเนาะอันนี้คือจะได้จะเห็นงานมากะเลยบระเวณีว่าอยู่ในนี้คือบุญคุณใหญ่หลวงแห่งอันนี้คือเป็นคำเฮาไว้แห่งนี่เนาะเพราะว่านั่นนะอยู่แต่ละบันนั่นพอเคยเบิร์เงินได้สำเนีจจักเถื่อนั่นเบิร์เงินสูงสุดน่ะแค่เดือนส้นเดือน เออเบได้แ่น,นั้นแมน,แมนเขาหยาดห้ากงเขาหยาดห้ากงเขาหยาดห้าไปหันไปหนีไปเล่อยนะอ,อันนั้นนะคือกวาวบุเื่อใจกัน,นอันนี้<อ>แหละที่ว่วาพางคนก็สิว่าเออแข่งเงินแล้วมันโมเมนต์แข่งเงินคือแบบ โมเมนต์้าเราซื้อฟังเนาะว่าความข้าประทับใจแบบว่านี่ความแบบว่ามีน้ำใจของเราเราแบบว่าเราบ่นสิว่ามันจุนจานกับเหลืองขข้านะคือแปลว่าเหลือลุงน้องเดือดรอดเออข้าก็บอกไปว่าเออข้าเดือดรอดเหลือเดือนนี้เ้าก็เออเอาบัญชี่มาเดี๋ยวโอนหายแค่ว่าเออนั่นแหละแค่บอกว่าเออเดือนมิยังไหมียังบอมีเขียนยังบอมีเรื่องยังบอเป็นหายห้าวนะพึ่งห้าอย่างหายห้าวนะกลายเป็นเก่งใจเอออยากให้ห้าวอยู่สบายกับเขานะแบบว่าอยู่แบบ กันเองไม่ขอบข้อมียังกับบ่กันนะพี่นกจริงที่เราถามฮาไลน่ะเขาเกิดพ่วงแบบไอ้ยังเลยเกรงใจแมนอุ้มเขาผ้าลาไม่เพราะว่าเออกายเป็นท่าหน่ะเป็นผ้าลา้เพิ่นนะพี่นกเมื่อกีเขากัเพิ่นเหงาเข้าเพิ่นเหงาใจเออกายแบบเออเขาเป็นผ้าลาเพิ่น น่า2คนกับอ่อนถึงพยายามบ่เฮ็ดหยังบ่ตีบ่น,น,นุบนีญาติเฮาน่ะเป็นภาระเพิ่น่เพิ่นก็มีแม่อยู่แล้วบบมีคนอยู่ทํางานกันอยู่แล้วภาระเพิ่นก็หลายแล้วเฮาพยายามบอกตัวเองเฮาบ่ต้องเอาเกีเข้ามาแต่ คือนายเนี่ยตอนนี้คือปัญหาของนายคือคือนายากได้ไม่เฮ่อนเนาะนายก็จะไปต้องเบอร์เพิ่นเออนี่คือพาราของนายคือคือมีแต่เงินเนาะเออเพราะว่าเาามหาเงินพาราคือคือค่อยกับซอยต้องเข้านี่เข้ากับซอยทางด้านนี่ทางด่านรุ่นแม่เพิ่นตั้งคนตั้งแหลกเอาความแบบว่าขาดเกินมาใส่กันแล้ะสำรับเจ้านายบาตรลังนี่เนาะแต่ว่าบัตรอื่นเขากับโบนเอจใจเนาะแล้วก็การการยูเขาอาจจะยูแบบนี้แล้วพี่เนาะ น,นี่คือ,อของนอนช่วงนนเนาะ้องนอนตู้นี่กับเก็บเสื้อผ้าเข้าเนาะเขากับซียูคนละหลอกทางนี้ก็คือที่นอนเข้า,ขา,ขา,น,ขานั่นเองเนาะอันนั้นก็คืออามาที่เข้าดูแลเข้ากับเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเราไปแล้วเนาะอ่อนก็ถือว่าเล่าหนามีบุญคุณครับอ่อนและนัดสุดๆด้วยเหรอแบบว่าถ่วมหัวเลยกับว่าไดเนาะเวลามียังเรากับ ค่อยทามคือยังอ่อนลงมาพี่น้องเหมือนเม่เฮา่อ่อนลงมาทางแรกย่าอ่อนเสียเออท่านอะไรเฮ็ดง่ายเออเบิร์เงินล่านี้นาะท่านอะไรเห็นง่าเพราะว่ามันจ่อนกับเบอรน้อพี่น้องเบิกตอนขึ้นมาเนี่ยกระพกพันแล้วแล้วก็มาเบิกตอนย่าเสียอีกแต่อ่อนอ่อนยังอยู่บ้านน้าบอกว่าเฮียน่าจะให้อ่อนลงมาเออโอนงี้ไมาให้อ่อนเนี่ยไปเลยบาทามยังเลย โอนเลยหรืพี่เนาะเมื่อท่ามันเป็นผู้ได้ตรงนี้นะเฮ้อเพราบ่เยอะโอนไปเลยเงินนะเจอกันแล้วก็มันเหมือนพมได้คิดบ่มันอาจจะเป็นพมได้คิดเจ๊ะก็บอกว่าเขาอาจจะเคยเจอกันใน้สารเคยเหแล้วรือว่าอีหยังรวมกันนี่คือความเสื่อมของคนนั่งว่าวกันเจ๊อเนาะมันอาจสิเป็นเป็นเป็นบุญเป็นบาปเฮาเนาะเฮาจักได้มาพอกันเจ๋อเพราะว่าเจ๋ข่อยน่ะเป็นคนอีสานเป็นคนเว้ากันเองแล้วบม่มา ทือโตนุนนันนี่แล้วสิบวเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงที่ซิวๆคนยาซิวแล้วอย่างนี้ซิวแล้วอยากไปซิแล้วก็ไปแล้วอย่างนี้เพื่นก็เห็นพอตอนเราเป็นสาวเราเราถูกแล้วตอนนี้คือลูกเราใหญ่ไปแล้หลูเราเลี่ยงเล่าวราแบโอ้คอยมามากไรแห่งนี้แล้วอยากไปซิแล้วก็ไปได้งอย่างนี้เพื่ก็เหนอนเราเป็นสาวเราเร็ถูแม้นนนีควีหลุ่เาใหไปแล้วาลมเราเลียงล่าเแล้วเปมนกเะียที่แบบเอไปแไแต่อย่างอยู่นก็เหพตอิสระันวาก้วียคือบุญมิรละหญ่แล้วก เชื่อมๆอยู่แบบนี uh ่อยู่จันทร์ก็ซาละเมียแล้วก็ไปแบบอิสระอย่างนี้คอมากไปกับโมเมนว่าไปทะเลทะลายเนาะคือแบบว่าไปอำท่อบุญไปเฮ็ดบุญไปบางทีแล้วก็ไปบวชซี่ถือศีลเนาะเจข่อยแล้วไปเจข่อยตอนเราลงมาที่นะนเราไปบวชซี่ตอนออนลงมาปีนเนาะเราไปบวชซี่เราไปบวชซี่เด็กเก๊กเดือนมาโอ้ครึ่งปีหัวเองเอ้าเดือนหัวสองเก้เกือบเขาซาม บวชได้สองเดือนแหละครับอยู่บ้านแม่ล้วอยู่ยังคนแก่อยู่คนแก่เดือนหนึ่งก็เป็นสามเดือนแล้วก็มาแล้วก็เออเป็นคนดีที่เข้าใจลูกน้องยางเข้าเนาะคู่มือนี้เราก็ยังส้มเฮ้าอ่ะเออขอบใจเด้อหนุนนันนี่เนาะเวลาคนแก่อยนะเวลาพเจริญไปข้างหนอกเขาเขาเขาขอบใจรุ่นน้องนุนนันอันรุ่นน้องีคุณนอันใหญ่บ่เฮ้าเฮ้าเป็นคนดีว่าเฮ้าเซย์มกะปากแต่ว่า อาจสิปากบัดจากกันอาจสิบอกเพื่อนนะนะแบบว่าแบบหักยู่แต่วอสดงออกเอหักอสิบอสดงออกแต่ว่าเขาเห็ดเห็นดีที่สุดเท่ากับหักเพือนเพื่อนเหมือนเท่านั้าเองเห็นยังเขากับเห็ดไปเหมือนว่าขอบขวเขาอีกขอบขวดหนึ่งเขาอยู่ตรงนี้นะเขาบอกมัมีความแบบเก่งเก่งเลยพี่น้องเยเก่งแบบเอออยู่เป็นแบบเป็นจำหน้าเจำหนูเนาะมันโมมี่นะพี่น้องมันโมมี่พวกมือซื้อแบบเขาอยู่ดีว่าทุกอย่างอะสิบบอกว่าดีว่าทุกขอได้ เสียได้อย่างเดียวเล่าบวปากเออเล่าบวปากบวาแบบว่าเวลาเขาเห็ดพีดถูห้ากับโหูเห็นนะวะเออตัวเองเห็ดพีดบะเหื่นเห็ดเงีบางทีกะเออหน่อยใจอืมหน่อยใจนานหน่อยใจเลยเวลาอันเวลาเขาเห็ดยังกินแต่เพิ่นบวบบวบยังกินเพิ่นบปวบบวบเลยได้บวาเลยได้พี่น้องยาวไปเลยห้าก็เกินคนหน่อยใจนั่นแบะเป็นคนหน่อยใจเก่งอืมย่อมหาเลยถ้า เฮียนยัง oh, พีเทียนยังบุตรน่าสิน้อยใจน่าเสียปากไม่ก็เสิย่างเขาห่อน้อยใจคนน่ะเจ้านายได้น่ะนะแ้วกัเรื่องยืมเรื่องกินก็คือว่าเจ้านายข่อยน่ะเอาเงินหายนาะเอาเงินไว้หายในกระเป๋าเลยเจุกใจเพื่อสิบอกว่าอ่อนมึงนี่เอาเงินไว้หายได้อนนี้คนนี้เออมันมันอ่อนอ่อนไปซื้ออ่อนกระลุกมันซี้ไ้เพิ่นแต่มันซี้นะเพิ่นไม่ค่อยเบิ่งหรอกเพิ่นแค่อยากให้เฮาลงเองให้เฮาเบิ่งเองว่าแต่ละมึอเฮาใส่ใจใส่ใจเท่าใดเฮาให้เฮาหูเองน่ะ คนมาวุ่นไหวเ้าเลยอย่าอยากกินแกงหน่อไม้ก็ซื้อแกงหน่อไม้อยากกินปลาดุกอยากกินปลาคออยากกินปลายังกับื้อมากินนะพี่น้องช่วยบอกสั่งคนเห็นบอกเงินัันเออห้อยซองโลกซองเสียวจะเต็มอยากกินหัวกบก็กินเออเออถ้ากินหอดบ้านห้าก็คือไปตลาดสดไปซื้อของสดมากิน่วนนี้โควิดดอกพี่น้องช่วยบอกสงคนจะไปเอกตลาดนะ คาวอลเอนโควิดอ่ะโอ้ยจะน่ากับยูเพื่อนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงปปนี่จะน่้ยขอเบอร์นี้แต่เพื่อนเพราะว่าเราพวงเมล่าแล้วสิไปเซบอะไรเอาสรุปแล้วเนาะเอารวมๆแล้วนะคอดีกะแขบจะดีเมื่อทุกอย่างกันหลือแต่ขอเดีียวขอเดียวนะก็คือว่าออนกำนัดกะมองข้ามไปก็คือว่า้นดีเมื่อเป็นทุกอย่างเลยแบบว่า บริวารสิเป็นทั้งเหลืองเงินและการดูแลกันในครอบครัวแหละกับการเฮดบัสเจ้านายก็คือออกให้บริษาทเนาะเบิร์ตทุกบาททุกปันนี่น้องเนิร์ดเจ้านายนะเล้วกับไปฉีดวัคซีนเพื่อออกหายเนาะอันนี้ก็คือซิ้นแบบว่าเหาเห็นในความมีน้ำใจไปนั้นนะออเมื่อวาน จริงที่เ้าปัถนาเออถูกต้องเออสิ่งที่เ้าปัตนะผู้ไดบผูมาประสบนี่เหรอวบางที่ห้าอาจเสียว่าเป็นเด็กน้อยเนาะเป็นเด็กน้อยแต่ว่าเ้าบอกว่ามากเกใจเ้าเลยแตาบอกว่ามาจากคิดจากใจที่เ้าคิดออกนึกออกไหนเพราะเมยพี่น้องด้วยห้าบากว่ามีสติคงจะคิดหรือว่าเมื่เขียนยังไหวเนาะพราะิบไปเมาอ่านนต่เมื่ว่าอันนี้เ้าบอกมาจากใจอกมานีคือจใจล้วนจากที่เห็นมาคิดสิ่งที่เ้าเห็นและกับ สิเลเป็นทีนั่นมันเป็นไปบ่<ม>อด้เห้าวเ,เป็นคนตรงๆถ้าสีบุกงหนาลุยไา่ห้ากับคือสีอบไปตรงๆเลยแหละสองคนนี้เนาะเจอ,อม,มาเบิดสิ่งที่ประสบมาห้ากับสิมา่เล่าหนุนนันนี่ซุฟฟังมันอาจสิบางคนอาจสิเว่าคุณคุห้าันั่งว่ะ เจ้านายห้าเนาะดีจริงเนาะดีแบบใด้ดีแบบใด้เนาะก็คือเรามาเบิดนั่นแหละก็คือว่าจบๆแล้วก็คือว่าเพิ่นก็ดีสําหรับเฮาแหละกอาจจะสหรับคนอื่นเฮาอาจอาจะมีหูเนาะแต่ว่าคนในโรงงานก็คือบอกว่าเพิ่นน่ะเป็นคนดีบ่ทุกคนเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นซื้อใจหลุนเนาคือหยังหลุนห้องมหาเงินเออรู้ว่าหลุนห้องต้องการใช้เงินนู่นนี่นั่นเพิ่นคือเอาเงินซื้ออันนี้คือ ขอดีทีเพิ่นแนมเพิ่นว่าเฮาลงมาหาเงินเฮาต้องการเงินเพิ่นก็เอาเงินซื้อเฮขก็และเอาใจซื้อเฮาคือถามเฮานู่นนี่จาต้องการเงินบ่จาต้องการเงินคือแบบขอดีอีกแล้ข่อยอยากได้เออคือข่อยอยากได้เงินข่อยต้องหาเงินเพิ่นแต่เงมาซื้อเฮาอันนี้ก็คือเฮาเฮาเบิกแล้วเฮาก็ให้เพิ่นทักเป็นรายเดือนได้นั่นน่ะบ่าห้านายเนะนั่นเบิกซ0มือน่ะพี่น้องเดือนละ5,000ันเลจัง่ายเลยปบ่อยห้าคนนั้นเพราะว่า นั่นต้อการใส่เงินอยู่ว่างแผ่นแผ่นแผ่นใหม่มาแผ่นไหม่มาเออเออสีตั้งเดือนสีเงื่อนนะอม่ขอเป็นกำลังใจให้เราเด้อพี่น้องก็คือจงสั่นแหละพวกะไปกับไปมากับอาเพราะว่าเอ้เจไหมพี่น้องฮะแล้วก็อยากเป็นหกพั่วเนาะเพราะนั่นแหละเพื่อนเป็นเงี้ยก้า คลิปนี้เขากับมาอธิบายเนาะว่าดีแบบได้กับดีคือแบบบุ้งข่อยว่ามาเรื่องหนึ่งเรื่องการสิ่งที่มุ่เจ้าะซึ่งจะมูพี่น้องอาจจะเขาว่าเบิ้งคลิปกะสังเกตเอาเนาะว่าดีแบบได้เนาะออนกับแต่จุ้ข่อยสองคนยังอายอยู่ยังบมกาไทยเจ้าหน้าให้ลงเมืองเงย่างเลยอาจจะอธิบายไปแบบยังของของค่าค่ออนกับต่องข้ออภัยน้ำบาดดีเนาะถามมียังผิดพลาดทัางสองคนกับย่องยอมฮร์ปนุ๊กนองข้อ กาว่าโคโค้ดไลน์นู้นโค้ดนิดน่อยเนาะอันที่ผ่านมาบางทีเขาอาจจะว่าอกไปในมุมที่ว่าบางทีเขาโมโหเนาะโมโหอาจจะเป็นนิสัยเล็กหน่อยเนาะเพราะว่าถอดนั่นไปไลน์เออเข้าเข้าอะมีคนมาสอนเขาเนาะว่าเขาอยู่ในมุมนี้เขาควรแบบว่าเก็บอารมณ์แล้วก็สิ่งสิ่งที่ว่าเขาบอกมาเขาก็เอามาปรับปรุงตัวเองเนาะอันนี้คือผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาเนาะที่ผู้ใหญ่ที่เบนเข่ามาเบิงเข่ามาซ้อนจนเจ้าพวก สองคนนี่แหละเออมันอาซสิดือ้อาซซิดดร่างแน่มันก็มีบางครั้งเนาะอะสิว่ากระตกกระเตกหน่นนั่นนี่เอาต่ใจแบบว่าโบเมนเอาต่ใจเอาแบบว่าเอาลมออกมันเอาเหตุผลบางทีนะแบบว่า าอีกอย่างถ้าเป็นแบบว่าคนเห็น YouTube เนาะเาก็หายการเขาลบที่ว่าไม่เห็น YouTube นี่เนาะมันก็มีกฎของมันอยู่แล้วว่าเทาพูด้ขหยาบคายไปมันก็สิบรูดต่อเห่าเลยกับพ้นตัาแมนอะนันต์สีผู้ไรแต่นันอาจไปพังมากเนาะนันสิเป็นคนกล่าวแหลกที่พึ่งก้าวเขามาในมือหนีใน YouTube เนาะอาจจะสิขอผักสองน้อยๆอย่างไรแหละ้วตัวตา กันนั่นแหละข้อสองคนกับคือสิข้อลาพม่เพียงคนนี้เราถามมีอันได้พิพลาดประกันได้ห้ากข้อโทษข้อภัยเนาะข้อภัยสองเธออะไรกันไปอันนี้อันนี้แล้วพี่เนาะไปวายขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้วยกันหนาหน้าเด้เด้อจ้าดูแลตัวเองนะ